มี เอฟ ซี ถามหานะคะว่ายุงจะกัดเสือไหมนะคะ เสือเล็กนะคะ ยุงจะกัดเสือเล็กไหม ไม่กัดหรอกค่ะ ยุงไม่รู้จะเข้าไปอีท่าไหนนะคะ เจอมุ้งสีชมพูเข้าไป ยุงก็คงต้องหนีอะค่ะ แค่สีนี้ยุงก็รับไม่ได้แล้วนะคะ เจอมุ้งสีนี้ไปยุงก็รับไม่ได้แล้วนะคะ ยุงหนีแน่นอนค่ะ นะคะ เห็นมาแต่ไกลเลยสีนะคะ ยุงบอกยุงรับไม่ได้ สีแหววเกินไป ยุงจะไม่กัดแน่นอนนะคะ เพราะว่าแม่กางมุ้งให้นะคะ
ก็ว่างมากมาชวนกูแบบ
นะคะ แม่กางมุ้งให้ มุ้งใหม่นะคะ ไม่ต้องห่วง
ห้างมันแพงอยู่แล้ว
กางมุ้งให้อย่างดีค่ะ นอนหลับอย่างดีนะคะ สามชั้นนะคะ กรง เห็นไหมคะ ข้าวมีสองอย่างนะคะ มีอย่างหนึ่งเป็นอาหารของโรคไตนะคะ แม่เอามาให้กินอีก แล้วก็ ข้างโน้นนะคะ ก็เป็นอาหาร นะคะ เป็นอาหาร มองไม่เห็นเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นปลาที่แม่ทำ แล้วก็น้ำนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเนาะ เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องยุงกัดนะคะ เพราะยุงกลัวมุ้งค่ะ ยุงกลัวมุ้งมากมายก่ายกองนะคะ แล้วก็นอนอย่างสบายแฮเห็นไหมคะ
แล้วแม่เขาด่าแล้วไง
เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงเสือเล็กเลยนะคะ เสือเล็กนอนสบายค่ะ ด้วยกรงของคุณพ่อเอกสิทธิ์นะคะ และด้วยการรักษาจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เพราะฉะนั้น เสือเล็ก สุขสบายแน่ๆค่ะ เสือเล็กนะคะ ให้ทุกคนเรียกน้องว่าเสือเล็กนะคะ ชีวิตใหม่ของเขานะคะ
กูอยากดูกูไม่ได้ดูเลยมึงเชื่อไหม